มันต้องคนอะไรเรื่องของเรื่อง จะรักโลกแต่ว่าไม่
รักโลกยังไงก็น่าจะต้องคน
อืม โอเค
ลองดู
แล้วแต่คนบางคนเขาก็กินไม่คนแล้วแต่ว่า
ใช่ใช่
ผมชอบอืม
แต่กาแฟที่นี่เป็นกาแฟคั่วกลาง
อ๋อ
กาแฟที่ใช้จากภาคเหนือ
เอาก็ให้เหนือเลยเหรอ
อมก๋อยป่าเมี่ยง
อ๋อ
ค่ะ
ฝากมือถือก่อนไหม
เป็นไงบ้าง
ต้องบอกว่า Solbar ที่กรุงเทพมีคู่แข่งแล้วนะ
แน่นอน
ต้องให้เขามาลองแล้วก็ไอ
ต้องให้เขามาลอง
ไม่ให้มีการแข่งขันกันไม่เราไม่ผูกขาด
เราไม่ผูกขาดค่ะ
มันจะได้มีการแข่งขันและมีการเพิ่มประสิทธิภาพและความคิดสร้างสรรค์ใน Solbar
ใช่
ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะมีแค่2จังหวัดก็ตาม เดี๋ยวจะได้ขยายต่อไปเรื่อยๆอร่อยมากครับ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 
อร่อยมากใช่ไหมคะ อันนี้ขอ
อันนี้คืออะไรครับ
ค่ะอันนี้ขออนุญาตเป็นเมนูใหม่สำหรับวันนี้เลยก็เปิดตัววันนี้เลยคืออะไร
คืออะไรนะอันนี้ อ๋อเหรอ
สาวเครือฟ้า
สาวเครือฟ้าโอเค
สาวเครือฟ้าใช่ค่ะสาว
เครือฟ้า
เปิดตัววันนี้ค่ะ
โอเค
ขอหมุนแก้วหน่อยได้ไหมคะ โลโก้อยู่ไหนโอเค
สาวเครือฟ้าสาวเครือฟ้าค่ะผู้หญิงเชียงใหม่ยุคใหม่ค่ะ
หน้านี่ก็สวย โอเค แล้วข้างในเป็นอะไรครับสีฟ้า
ข้างในเป็นลิ้นจี่มะนาวมิ้นท์โซดาค่ะ
อ๋อ
ลิ้นจี่มิ้นท์มะนาวโซดา
อัญชันอะไรด้วยป่ะ
อ๋อเปล่าค่ะอัญชันเป็น
ไม่อันนั้น
อ๋ออัญชันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค
ตัวนี้ใช่ใช่ลอง
ไม่ควรเลยไม่ควรเลยมีแต่โซดาพี่
ต้องคนไหม
ผมก็ว่าทำไมมีแต่โซดา
มีแต่โซดาค่ะ
ไม่อยากนั่นแล้วกันก็เดี๋ยวทำเขย่าเขย่าดู อ๋อโอเคนึกออก
เป็นไงได้นะ
มันก็ซ่าๆสดชื่นเอาไว้กิน
ใช่ใช่สดชื่นสดชื่น
ตอนอากาศร้อนๆแล้วอันนี้
อันนี้ก็คือกุหลาบเวียงพิงค่ะ
อ่ะ
แรงจริง เอาแก้วออก ไอ้ อ๋อขอบคุณค่ะ
โอเค เออ พอได้อยู่
ต้องคนก่อนพี่ทีมคนก่อน
อันนี้มันสดชื่น
มันไม่ควรเลย
มันเป็นอัญชันกับ
ไม่สามารถนะอ่ะ
ไม่สามารถ
ก็เราพักเรานี่ไงไม่อยากใช้พลาสติกเยอะ
อย่ารักโลกเลยค่ะ รักเราดีกว่าคนค่ะ
จะเอากาแฟไปอย่างนี้เดี๋ยวบาริสต้ากด ก็ต้องเอาอันใหม่มาคน คือน้ำเชื่อมอยู่ข้างล่างครับ
ใช่ไม่ใช่น้ำเชื่อมเป็นลิ้นจี่